สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Pokemon World หรือ pokeverse world นั่นเองนะสำหรับเกมนี้ก็มีชื่อหลากหลายชื่อเนาะก็ถ้าใครอยากดูคลิปอื่นๆเกี่ยวกับเกมนี้ หรือลิงก์ดาวน์โหลดเกมนี้เนี่ยกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะไว้ให้เนาะสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราจะมาเป็นคลิปสั้นๆนะคะสำหรับคนที่อยากจะเปลี่ยนโปเกมอนเดินตามนั่นเองนะคะ เดินตามหลังตรงนี้นะคะ สังเกตดูด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นปิกาจูนั่นเองนะแต่ปิกาจูตัวนี้แปลกกับตัวอื่นๆนะคะ เพราะว่าเป็นสีนี้นิสัยมันก็คือเป็นนิสัย shiny นั่นเองเนาะถ้าตัวอื่นจะเป็นสีเหลืองนะคะ แต่ถ้าเป็นสีแบบนี้ก็คือเป็นนิสัย shiny นะคะ ไม่ต้องตกใจนะว่าทำไมปิกาจูของพี่เนี่ยเป็นสีนี้นั่นเองนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีการเปลี่ยนโปเกมอนเดินตามหลังเหมือนปิกาจูตรงนี้เลยนะคะ ว่าจะเปลี่ยนแบบตัวที่เราชอบนะ ได้ตัว เอส เอส อาร์ มาอยากจะเอาไว้อวดบ้างตรงหน้าโปรไฟล์ของเราเนี่ยจะทำยังไงดีนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะ ก็ดูคลิปให้จบเราไปทำตามได้แน่นอนนะคะ กดที่รูปโปรไฟล์ด้านบนได้เลยนะคะ กดไปปุ๊บบอกสำหรับคนที่ยังไม่รู้แล้วกันเนาะคนที่รู้แล้วก็ข้ามคลิปนี้ไปได้เลยนะคะ กดที่ Change Partner นะปุ่มสีเหลืองๆตรงนี้เลยนะกดเข้าไปปุ๊บแล้วก็สามารถเลือกโปเกมอนที่เราชื่นชอบนะหรือได้ เอส เอส อาร์ มาอยากจะไว้อยู่หน้าระบบของเราเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะคะ ก็เลือกตัวได้เลยนะว่าจะเอาตัวไหนมาใส่นะนี่สมมติว่าพี่จะเปลี่ยนเป็นตัวมิวนะคะ ถ้าอยากเปลี่ยนอีกรอบก็กดเหมือนเดิมนะ Change Partner แบบเดิมแล้วก็เลือกตัวที่เราชอบได้เลยนะคะอ่าอยากจะเปลี่ยนตัวมิวตัวนี้ก็เปลี่ยนไปปุ๊บมิวตัวนี้ก็เป็นนิสัย shiny นะมันก็เลยเป็นสีแบบนี้เนาะถ้าเป็นตัวปกตินิสัยปกติเนี่ยก็จะเป็นสีชมพูนะคะ แต่อันนี้เป็นนิสัย shiny มันก็สีครึ้มๆหน่อยนึงนะทุกคนก็มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเปลี่ยนจริงไหมนี่ก็เปลี่ยนแล้วนะคะ ก็จะได้แบบมีตัวเท่ๆเอาไว้อยู่ด้านหน้าตรงนี้ได้นะแล้วก็ไว้เดินตามเราได้ด้วยนั่นเองเนาะสำหรับใครที่ได้ เอส เอส อาร์ มาเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเดินตามเราจริงไหมนะสำหรับตัวที่เราเปลี่ยนมาก็คือตัวมิวนิสัย shiny นั่นเองนะคะ กดที่ go to town ตรงนี้เห็นไหมกดเข้าไปปุ๊บนะก็จะเป็นการเดินแล้ว แล้วเราจะเดินต่อเนี่ยก็สามารถเลื่อนได้นะเลื่อนตรงจอได้เลยนะคะกดติ๊กเดินได้เลยนะ นี่ก็สามารถเปลี่ยนไปได้นะ ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะเป็นคลิปสั้นๆนะสำหรับคนที่อยากจะเปลี่ยนโปเกมอนเดินตามนะคะเอาไปทำตามกันได้เนาะจะได้มีโปเกมอนเท่ๆที่เราชอบเนี่ยไว้เดินตามหลังนั่นเองนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะสำหรับลิงก์ดาวน์โหลดเกมนี้กดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะสำหรับใครที่อยากดาวน์โหลดเนาะเซิร์ฟที่เล่นก็คือเซิร์ฟหนึ่งหกสองนั่นเองนะสำหรับใครที่อยากตามมาเล่นด้วยกันนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนั่นเองนะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ